คุณทำกวนตีนอย่างเงี้ย ทำไปขับรถไปมันยังไม่ได้ไปแซงขบวนแล้วครับแต่ไปบีบแต่เพื่อจะสร้างคอนเทนต์หรือหวังผลทางอะไรก็ไม่รู้หนูเดินผิดทางแล้วอีหนู หนูเดินผิดทางแล้ว ประชาชนที่ยังมีความจงรักภักดีเนี่ยอีกเยอะ โดยเฉพาะคนรุ่นผมเนี่ย ซึ่งเห็นพระองค์ท่าน ตลอดชีวิตจนกระทั่งผมอายุ 69 เนี่ย พระองค์ท่านไม่เคยทำอะไรที่จะ เป็นเรื่องที่จะไม่ดีไม่งามเลย มีแต่ ปฏิบัติภารกิจด้วยความเหนื่อยยากมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพ่อรัชกาลที่ 9 ยังอยู่จนปัจจุบันนะครับบางครั้งพระพลานามัยของพระองค์ท่าน พูดภาษาชาวบ้านว่าจะเจ็บจะป่วยท่านก็ยังออก ทรงงานนะครับ ไม่มีอะไรที่จะทำให้หนูเนี่ย ไป ไม่เคารพศรัทธาท่านเลย หนูจะไม่เคารพศรัทธาก็ไม่เป็นไรมึงไปอยู่ประเทศอื่นสิอีหา เอ้ยอีเด็กเวรจังไร ผมเนี่ยไม่อยากยุ่งเรื่องการเมืองนะ แล้วผมบอกนะครับรถหนูเนี่ยมันเป็นภาพข่าว รถยี่ห้ออะไรทะเบียนอะไรสีอะไร และหนูไม่คิดเหรอว่า มีคนไปขับรถไล่ตามหนู แล้วหนูเนี่ย ไปโดนบีบแต่ไล่ปีนปีนปีนอย่างนั้นน่ะ อีหนู เองก็เก่งในโลกโซเชียลเองรู้อยู่แล้วว่ารถไอ้เรวัตเนี่ยคันไหนมึงลองมาบีบแต่ไล่หลังกูดู แล้วมึงจะรู้ว่า มึงได้รับสิทธิ์อะไรลองดูอีหนู โอ้ยอีเด็กเวร